แล้วก็เห็นความเขาเรียกว่าความไม่ปกติ ก็คือตัวแทนคนตาย
ค่ะ ค่ะ
ตัวแทนคนตายอันเนี้ยก็จะมีหนึ่งคือแม่ สองคืออัยการ
ค่ะ
และตำรวจ สามคือทนาย มันไปอยู่อีกฝั่งหมดเลย
อืม
เราได้เห็นปฏิกิริยาในนั้น คุยกันกระนุ่งกระนิ่งว่าสุดท้ายมันก็คงจะยกหมด คือมันเห็นแล้วเราบอกได้เลยว่าหดหู่ค่ะ
ค่ะ
มันหดหู่แต่ว่ามันทำยังไงได้ เพราะว่าคือเราก็ต้องเชื่อว่าคนพวกนี้ก็ต้องรับกรรมนะคะ แล้วก็ยิ่งมาเห็นคืออีกคดีหนึ่งนะคะ ที่ศาลตัดสินว่าแตงโมเนี่ยมีอย่างนู้นอย่างนี้คือหลักฐานมันตรงกันข้ามกันนี้เนี่ย มันเอาเข้ามาใส่ไม่ได้หรอก แล้วเราก็ได้เห็นสิ่งหนึ่งก็คือว่าทุกคนพยายามบอกว่ามันเป็นหลักฐานใหม่นะคะแล้วก็จะทำให้เหมือนกับเอากลับเข้ามาในคดี
อืม อืม รื้อได้ อะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ?
แต่เนี่ยค่ะก็คือระบบกฎหมายไทย ก็คือเหมือนเห็นตรงอ่ะ
อืม
ก็คือถ้าคุณไม่ต่อสู้ชั้นนี้ คุณก็ไม่สามารถเอาเข้ามาได้
อื
แล้วก็ที่สำคัญก็คือไม่มีใครมองความล้มเหลวของคดีนี้ว่าทำไมตำรวจถึงไม่เอาหลักฐานพวกนี้ใส่
ม
ทำไม จี พี เอส อะไรอย่างเงี้ย ไม่มีใครมองตรงนี้ เพราะว่าก็มองว่าหมดหน้าที่แล้ว
ค่ะ
เพราะนั้นความไม่ยุติธรรมในประเทศไทยจึงเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา แต่ไม่มีใครมาทบทวนว่าทำอย่างไรจะแก้ปัญหาเหล่านี้ คดีแตงโมเนี่ยชัดมากเลยค่ะ
ชัดเจนมาก
ค่ะ